พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแล้วทรงทอดผ้าไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกสำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารสวดบทนมัสการพระรัตนตรัยและบทติลัคนาทิคาถาโดยใช้ทำนองเลื่อนและทำนองสรพัญญะและวัดอนงคารามวรวิหารสวดบทพระวิภังค์และบทพระมหาปัตฐานโดยใช้ทำนองกะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรก เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกโดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองคนมีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากบัณฑิตวิทยาลัยบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมันวิทยาลัยนานาชาติคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลคณะบริหารธุรกิจคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอุทยานเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรมคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการคณะอุตสาหกรรมเกษตรดิจิทัลเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันสามร้อยสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการที่บัณฑิตได้อุตสาหะพยายามเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาด้วยทุกคนต่างมุ่งหวังที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและกิจการงานพูดถึงความเจริญก้าวหน้าคนโดยมากมักนึกถึงความก้าวหน้ารุ่งเรืองในการสร้างตัวสร้างฐานะเช่นมีการงานที่มั่นคงมีเกียรติยศมีชื่อเสียงหรือมีทรัพย์มากแต่ยังมีความเจริญอีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือความเจริญทางด้านจิตใจความเจริญดังกล่าวนี้หมายถึงความมีจิตใจที่สูงกล่าวคือมีความตระหนักรู้ผิดชอบชั่วดีและสมบูรณ์พร้อมด้วยคุณธรรมเป็นผู้ที่มีความเจริญทางจิตใจนับว่ามีปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญที่แท้จริงในชีวิตและกิจการงานตลอดจนความรุ่งเรืองก้าวหน้าของสังคมและชาติบ้านเมืองเพราะความประพฤติปฏิบัติทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีที่ถูกต้องเสมอทำให้ชีวิตและกิจการงานไม่ดำเนินไปในทางที่ชั่วทั้งเสื่อมอาจจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงทั้งของตนเองและประเทศชาติจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายพิจารณาให้เข้าใจและพยายามฝึกฝนอบรมจิตใจให้ยิ่งดีขึ้นเจริญขึ้นจะได้สามารถปฏิบัติตนปฏิบัติงานให้บรรลุถึงความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนได้ดังประสงค์
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมีสิบวัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสาเกตวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งจะแต่งตั้งวัดละหนึ่งสำรับประกอบด้วยพระสงฆ์สี่รูปซึ่งจะสวดพระพุทธมนต์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆทั้งนี้เนื้อหาของพระอภิธรรมที่พระพิธีธรรมนำมาสวดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจตสิกรูปนิพพานเป็นคำสอนที่กล่าวถึงสัจธรรมความเป็นจริงให้ตระหนักถึงการเกิดและดับแห่งชีวิตเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่น
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกและยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพจากวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสวดประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานภัตตาหารเช้าและเพลกำหนดหนึ่งร้อยวันหรือตามกำหนดไว้ทุกสำหรับการสวดพระอภิธรรมเป็นการนำเอาพระอภิธรรมในพระอภิธรรมปิฎกมาสวดเพราะคำสอนในพระอภิธรรมนั้นล้วนเป็นคำสอนเพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและจารีตประเพณีอีกส่วนหนึ่งโดยยึดตามแนวทางที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปฏิบัติในคราวเสด็จไปเทศนาพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นหลักปฏิบัติซึ่งถือกันว่าเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวง
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปเชียนณกรุงไคโรสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำทูลเชิญของนายอับดุล ฟัตตาอัสซีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ พิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปเชียนนี้เป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมอันโดดเด่นเนื่องจากเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และอารยธรรมอียิปต์โบราณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ อี เค สามแปดห้า ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาห้านาทีคืนวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ อี เค สามแปดสี่ กลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารพระพิธีธรรมเป็นชื่อตำแหน่งของพระสงฆ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชาคณะผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในพระอารามหลวงคัดเลือกพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในพระอารามนั้นทำการฝึกหัดสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โดยใช้ทำนองที่ต่างไปจากทำนองสวดศพบุคคลชั้นสามัญซึ่งแต่ละพระอารามมีทำนองเป็นของตนเองในปัจจุบันการสวดพระอภิธรรมแบบหลวงมีสี่ทำนองคือทำนองกะทำนองเลื่อนหรือทำนองเคลื่อนทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรรวม สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม คน ในปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครถวายปริญญาบริหารดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาบริหารธุรกิจแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระอัจฉริยภาพรอบด้านโดยเฉพาะด้านการบริหารจัดการธุรกิจแฟชั่นและเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยทรงกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ทางธุรกิจแฟชั่นของไทยให้เติบโตในระดับสากลโดยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทางด้านการผลิตการออกแบบการตลาดและการสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ในพระองค์จนเป็นที่ประจักษ์ในระดับโลกรวมถึงการบริหารส่งเสริมการใช้ผ้าไทยซึ่งสะท้อนแนวคิดแห่งผู้นำธุรกิจที่ทรงมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนอกจากนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพระศึกษาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่นนอกจากนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาประยุกต์ศิลป์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะและการออกแบบทรงประดิษฐ์คิดค้นลายผ้าพระราชทานทรงอนุรักษ์และต่อยอดผ้าไทยโดยทรงออกแบบลายผ้าแล้วพระราชทานให้ช่างทอผ้านำไปสร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืนทั้งยังเป็นการจุดประกายให้เยาวชนไทยหันมาสนใจและตระหนักในคุณค่างานศิลปะไทยยิ่งขึ้น
ผู้แทนพระองค์ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดฝั่งแดงและวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดฝั่งแดงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จผู้แทนพระองค์ประเคนเครื่องบริวารของหมู่บ้านจำนวนสิบห้าแห่งในตำบลอุ่มเมาแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเงินร่วมสร้างอุโบสถวัดฝั่งแดงแด่พระอธิการวิชาอรุโนเจ้าอาวาสซึ่งทางวัดกำลังดำเนินการจัดสร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อทดแทนหลังเดิมซึ่งชำรุดเสียหายตามกาลเวลาจากนั้นไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถหลังใหม่ซึ่งทางวัดและชาวบ้านร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์สามเณรและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในอำเภอทวัดบุรีอุโบสถหลังใหม่จะก่อสร้างในลักษณะอุโบสถยกพื้นชั้นเดียวขนาดเท่าอุโบสถหลังเดิมซึ่งขณะนี้ได้ปรับถมดินยกพื้นที่เดิมให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมโดยชาวบ้านในตำบลอุ่มเมาได้ร่วมกันจัดทำกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างมีกำหนดจะเริ่มลงเสาเข็มภายในปีนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีเดินทางไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดท่าสะแบงอำเภอเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนาวัดท่าสะแบงสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสาม บริเวณป่าต้นตาลของชุมชนเดิมชื่อวัดตาลต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้า ได้จัดตั้งเป็นวัดทางพระพุทธศาสนาพร้อมกับย้ายที่ตั้งมาอยู่ในพื้นที่ชุมชนกลางหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านสะดวกต่อการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดท่าสะแบงภายในวัดมีเสนาสนะสำคัญอาทิอุโบสถภายในประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระขันติพิรมหลวงปู่ขันเป็นเจ้าอาวาสโอกาสนี้มอบของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระพุทธศาสนาจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนซึ่งขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างเสนาสนะสำคัญหลายอย่างจากนั้นไปยังมณฑลพิธีสมโภชพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ประกอบพิธีสมโภชพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ซึ่งทางวัดและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นลักษณะเป็นพระปางสายญาติเนื้อโลหะปิดทองความยาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเพื่อสักการะบูชาและยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนในการนี้จุดเทียนเงินเทียนทองและธูปที่โต๊ะบวงสรวงแล้วจุดธูปผางปากที่เครื่องบวงสรวงอธิษฐานแล้วโปรยดอกไม้ที่โต๊ะบวงสรวงจากนั้นสุหร่ายและเจิมพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ต่อจากนั้นวางพวงมาลัยแล้วจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาสักการะพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ ปัจจุบันวัดท่าสะแบงกำลังดำเนินการก่อสร้างวิหารหลวงพ่อแสนคำภายในเป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมวัตถุโบราณหายากซึ่งในอดีตชาวบ้านได้นำมาถวายวัดอาทิพระพุทธเก่าแก่และเครื่องภาชนะโบราณต่างๆรวมทั้งกำลังก่อสร้างวิหารเพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์เมื่อแล้วเสร็จจะอัญเชิญพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์ไปประดิษฐานในวิหารปัจจุบันมีพระครูสุทธิวโรภาสเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาสิบห้ารูป
รองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรพัฒน์บุญธริกรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสรักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานประคองนามีเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์หก และนายอิบรอเฮงกาเจผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่ที่หนึ่งตำบลมะรือโบตกที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณเส้นทางรถไฟบ้านมะรือโบตกหมู่ที่หนึ่งตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
คณะทูตานุทูตกงสุลกิตติมศักดิ์และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศตลอดจนคณะบุคคลและประชาชนถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เป็นวันที่สองที่สำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระบรมมหาราชวังโดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังมีคณะทูตานุทูตกงสุลกิติมศักดิ์และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศจาก ยี่สิบหก ประเทศและหนึ่งองค์การระหว่างประเทศไปถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิผู้แทน ยู เอ็น ดี พี ประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตมัลดีฟประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทยกงสุลกิติมศักดิ์ซูรินาเมประจำประเทศไทยกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐกานาประจำประเทศไทยและกงสุลกิติมศักดิ์จอร์เจียประจำประเทศไทยและที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนทยอยเดินทางไปถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตลอดทั้งวันโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนมาตลอดพระชนชีพเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีสำนักพระราชวังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเช่นเจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานครรวมถึงจิตอาสา เก้าศ ศูนย์สี่ ร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ตั้งแต่จุดคัดกรองจุดพักคอย จนเข้ามาถวายสักการะในพระบรมมหาราชวัง ทำให้เกิดความรวดเร็วและเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะ และลงนามแสดงความอาลัยทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา
ด้วย